สวัสดีจ้าพี่น้อง อ่ามื้อนี้สิพามาเบิงนะคะ อ่า ใบไม้เปลี่ยนสีกันจ้ะเนาะ อันนี้คือ อ่ายางพารานะพี่น้องเขาจะเริ่มพัดใบนะคะเนาะ เขาก็จะแดงเต็มต้นงามค่ะพี่น้อง เนี่ยมาไกลๆนี่สีแดง สีส้มนะคะเนาะ ยางงามเลยแหละค่ะ เป็นทุกต้นนะคะ นะคะ เขาก็จะเริ่มพัดใบนะคะพี่น้อง เดี๋ยวลมมาถ้าลมมาเนี่ยก็ ปิวเวนนะคะ สวยงามเลยนะคะ บ่แม่นต้นยางพาราตายนะพี่น้อง อันนี้คือเขาเปลี่ยนใบเนาะผลิตใบเนาะ ก็จะปีละครั้งนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงฤดูการปิดหน้ายางเราจะเนาะ อ่าถ้าเขาร่วงแล้วก็ประมาณสักอาทิตย์นึงเนาะค่ะประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ก็เขาก็จะปงใบติ่มขึ้นคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่ก็คือความงามนะคะพี่น้องคิดเบิ่งว่า อ่าแนมเห็นเนี่ยค่ะ ที่แนมเห็นเนี่ย เปิดเป็นมืดปลาเลยค่ะแต่แนมไกลมุมไกลสูงสูงนี่จะเห็นยางงามเลยค่ะเดี๋ยวสิไปถ่ายมุมสูงอีกมุมหนึ่งฉากหนึ่งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง บ่แม่นตายนะคะ ใบร่วงนะคะเนาะผลิใบนะคะ เพื่อที่จะโป่งยอดไม้นะคะพี่น้องอีกประมาณสองอาทิตย์พี่น้องจะมาเบิ้งถ้ามาเบิ้งใบเนี่ยจะเขียวบางอย่างงามเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันโป่งยอดงามๆก็สิพามาเบิ้งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ต้นยางกรีดนี่ก็ใบก็จะ ร่วงแบบนี้นะคะ พี่น้องความสวยงามของ ยางพาราเนาะค่ะเนาะ แดงไปหมดเลยค่ะ สวยงามนะพี่น้อง เมื่อดูใบไม้ เปลี่ยนใบนะคะเนาะพี่น้อง สวยงามมากๆนะคะ โอ้เนี่ยพี่น้อง อยากให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ให้ดูความสวยงามนะพี่น้อง ของยางพารา อันนี้สวนยางเจ้าของนะคะเคยทำคลิปไปให้เบิ่งอ่าเทื่อนึงเดี๋ยวนะคะเนาะแปลงนี้ สวยงามๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ ปิดเริ่มจะปิดหน้ายางแล้วนะจ๊ะเนาะ เพราะว่า ใบก็ร่วงหมดแล้วนะคะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยมีน้ำออกปานใดแล้วนะคะ ก็จะปิดปิดหนา อีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะช่วงนี้เนาะ มีช้างป่าออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง ช้างป่าเพิ่งก็จะออกมาหากินเนาะค่ะตามตะเข็บชายแดนเนาะค่ะมากำลังมาสองปีนี่แหละค่ะช้างนะคะ แต่ปีนี้ฮู้สึกว่าสิมาหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลย พี่น้องไทบ้านก็เลยย่านเนาะค่ะ มันก็ปิดไปหลายเจ้าแล้วนะคะเนาะ ดูข้างในในนี่ค่ะเนาะ ก็ปิดหน้ายางอันนี้ก็ คนงานก็จะปิดหน้ายางเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นย่านนะคะ บางหันตะกี้เข้าไปข้างในในก็นี่อีกเพิ่นก็ ว่ามากรีดยามคืนเนาะเอ็นบ่ได้นะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยพากันมากรีดตอนเช้าค่ะท่านที่แล้วก็มีนะคะเนาะ บ่กรีดก็บ่ได้เพิ่นเนาะ นะคะเพิ่นย่านสร้าง พี่น้องลมมาใบไม้ก็จะเริ่มปลิวอะค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ลมแห้งๆนี่โอ้ยพี่น้องคงจางงามเลยนะคะ ให้เบิ่งมุมสูงๆค่ะพี่น้อง งามคักเลย เสียงนกเสียงกาพี่น้องฮ้องแว่วๆอยู่นะ ข้างล่างก็จะเต็มไปด้วยใบไม้เลยค่ะ เพราะนั้นมากับมาพากันมาก กวาดบางคนเขาก็กวาดบางคนก็บ่กวาดนะคะปล่อยมันเป็นปุ๋ยไปเลยนะคะพี่น้อง เขาก็จะย่อยสลายของเขาไปเองนะคะใบยาง ใบยางพารานะคะ จะย่อยสลายไปเองค่ะ โอ้นะคะ สุดพุ่นละค่ะ ยาวไว้สุดพุ่นเลยนะคะ แต่ป่าอ้อยนี่บ่แม่นนะคะป่าอ้อยนี่ของเพื่อนอีกเจ้านึงนะคะเนาะ พอดีออกมาถ่ายมุมสูงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมุมไกลให้เบิ่ง ของก็จะเป็นป่ายางทั้งหมดทั้งในนะคะแปลงนี้ห้าสิบไร่นะคะ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วค่ะแปลงนี้ งามบ่ค่ะพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้า พามาเบิ่งความงามของ ฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้มันปงยอดปงหยังกันได้งามๆอีกกสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกนะคะประมาณสองอาทิตย์นะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะปงติ่มนี่แหละค่ะยอดใหม่เดี๋ยวจะมาถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ